สวัสดีครับ มาพบกับมิสเตอร์จอห์นอีกแล้วนะครับ สาระดีๆมีมาฝากเช่นเคย วันนี้ผมจะมาแนะนำ3โปรแกรมหลักเลยในตัว SURWAY X1 ที่หาไม่ได้ที่ไหนในตัวกล้องในระดับราคาระดับนี้นะครับผมคำสั่งแรกเลยนะครับก็คือคำสั่ง Hide Transformation นะครับหลายๆงานนะครับที่มีปัญหาในการตั้งกล้อง สมมุติว่าเรามีค่าระดับอยู่ที่ฝากไว้อยู่ที่ผนัง เป็นระดับที่ 1 เมตร ที่เราเรียกกันว่า off meter นะครับ เราก็จะพยายามตั้งกล้องให้ได้ระดับอยู่ตลอดเวลานะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเรามีคำสั่ง Hide Transformation เมื่อไหร่ เราไม่จำเป็นต้องตั้งกล้องให้ได้เท่ากับระดับ off meter เลย เราจะตั้งตรงไหนก็ได้ แล้วก็แค่บอกมันว่าระดับนั้นน่ะระดับเท่าไหร่ และเขาก็จะเอาตัวนั้นน่ะเป็น reference ให้เราเลย อันนี้คือคำสั่งแรกนะครับ Hide Transformation คำสั่งต่อไปก็คือ Set Outline ในหลายรุ่นนะครับ ก็อาจจะต้องซื้อเพิ่ม แต่ว่าตัวนี้มาพร้อมกับเป็น standard ในตัว SURWAY X1 เลย เป็นคำสั่งที่เราจะกำหนดตำแหน่ง มีหมุดหัวท้ายอยู่ เราต้องการเนี่ยที่จะวางตำแหน่ง ตามระยะ offset ตามระยะแนวขนานเท่ากี่เมตร ออกมากี่เมตรนะครับไอตัวคำสั่ง setting outline ตัวนี้สามารถช่วยได้ จะช่วยในงานก่อสร้างและก็งานสำรวจอื่นๆ ได้ดีเลยนะครับในคำสั่ง set outline ตัวนี้ อีกคำสั่งหนึ่งเป็นคำสั่งที่ 3 ก็คือคำสั่ง point projection นะครับก็คือส่วนกลับกับ setting outline เมื่อกี้นั่นแหละ สมมุติเรามีเส้น baseline อยู่เส้นหนึ่งเราต้องการไปเช็คตำแหน่งหมุดที่เขาวางแล้วเนี่ยเราอยากรู้ว่าตำแหน่งหมุดที่เขาวางเนี่ยระยะได้ตามแบบจากเส้น baseline หรือว่าเส้นก่อสร้างของเราไหม เราก็แค่เอาใช้คำสั่งนี้ยิงไปที่ตำแหน่ง center line ของหัวหมุด เขาก็จะบอกมาทันทีเลยว่าระยะ offset จากเส้นก่อสร้างออกมาเท่าไหร่ ระยะตามแนวขนานเท่าไหร่นะครับ อันนั้นก็คือ 3คำสั่งที่ผมมาแนะนำนะครับ ส่วนอีกอันนึงเลยที่จุดเด่นของเขาเลยก็คือการนำข้อมูลออกนะครับเขาก็สามารถที่จะนำข้อมูลออกผ่าน USB ได้เลย ก็สามารถที่จะไปใช้งานต่อไปเข้า Excel หรือจะแปลง text file ตัวนั้นเข้าโปรแกรมออกแบบอื่นๆ อย่างเช่น AutoCAD หรือโปรแกรมที่ทำแผนที่ทำ contour ได้เลย ก็สามารถนำข้อมูลเข้ามาในตัวกล้องนะครับ ในกรณีที่เรามีตำแหน่งเสาเข็มที่มันเป็นตาราง Excel หรือเป็นค่าพิกัดเข้ามาในตัวโปรแกรมได้ ก็คือตัวนี้คือ SURWAY X1 ที่จะคุ้มครบและจบในตัวเดียวกันเลย แล้วกลับมาพบกับมิสเตอร์จอห์นใหม่ได้ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ